ล้วนสำนึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ซึ่งทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชประสงค์ที่จะสืบสาน รักษา ต่อยอด ศาสตร์พระราชา และงานในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลากหลายสาขาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทาน เพื่อความสมัครสมานสามัคคีของประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ในการร่วมกันบำเพ็ญกิจกรรมสาธารณประโยชน์ พัฒนาชุมชน และประชาชนทุกท่านได้พร้อมใจกันด้วยความสมัครสมานสามัคคี จัดกิจกรรม จิตอาสาบำเพ็ญสถาบันศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ และประชาชน วันนี้การปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาได้แผ่ขยายไปทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติในหลากหลาย ซึ่งกิจกรรม รณรงค์และปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง ที่ทุกภาคส่วนในอำเภอจะแนะจะได้ มาร่วมกันทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่สังคม ตลอดจนแสดงให้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของคนภายในอำเภอจะแนะ ในในการพร้อมใจกันทำกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ในการที่ประสงค์นิกรชาวอำเภอจะแนะได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดกิจกรรม จิตอาสาเพื่อพัฒนาสาธารณประโยชน์ เพื่อถวายพระราชกุศลในวันนี้ ถือเป็นการแสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใย และพระราชทานความช่วยเหลือแก่ประสงค์นิกรชาวอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส กระผมขอเปิดกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาสาธารณประโยชน์ณบาลาเซาะบ้านลาแล หมู่ที่สี่ ตำบลดุซงญอ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส ณ บัดนี้การด้วยพระราชประสงค์ที่จะสืบสาน รักษา ต่อยอด ศาสตร์พระราชา และงานในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลากหลายสาขาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทาน เพื่อความสมัครสมานสามัคคีของประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ในการร่วมกันบำเพ็ญกิจกรรมสาธารณประโยชน์ พัฒนาชุมชนในพื้นที่ต่างๆ ทั่วทั้งประเทศ ทำให้ประชาชนมี ความเป็นอยู่ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เหล่าข้าราชการ ภาคเอกชน และประชาชน รวมทั้งภาคีเครือข่ายจิตอาสาพระราชทาน ได้น้อมนำพระปฐมบรมราชโองการ มาเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อสนองพระราชปณิธาน โดยร่วมกันดำเนินกิจกรรมจิตอาสา เพื่อพัฒนาสาธารณประโยชน์ ณ บาราเซาะบ้านลาแล หมู่ที่สี่ ตำบลดุซงญอ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส ในโอกาสอันสำคัญนี้ ข้าพระพุทธเจ้าและผู้ที่มาร่วมงานณที่นี้ ขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้า เหล่าประสบนิกรชาวไทย ตราบกาลและนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ยอก็บ้านข้างบาลาซอฝั่งนี้นะครับ ทีมงานหมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่สี่บ้านตรงข้ามบาลาซอนะครับ หมู่ที่ห้าถึงหมู่ที่แปดนะครับ ฝั่งทิศตะวันตกของบาลาซอ สี่แล้วก็พรุ่งนี้จะรายงานเลยนะครับ ว่าเราได้ทำกิจกรรมแล้วนะครับ อันนี้คือ นี่คือนะครับไม่ใช่ซื้อนะครับ คือเหตุผลหลักๆ เราก็เลย ต้องมีกิจกรรมจิตอาสานะครับวันเฉลิมอ่าก็เลยนึงนะครับ อย่างเป็นน้ำเอ่ยขยะเอ่ยอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ คนทำแถวยังมาไม่ถึง นะครับว่าพี่ต่อเร็วนะครับ อ่าเพราะคนที่ต่อยังไงก็หล่อนะครับว่ายังไงก็ไม่เป็นไรนะครับ เคยดูเป็นต่อไหมประมาณนี้เลยนะครับ
ไหนขยะ ไม่มีเหรอ เปิดท้องถิ่น Lagi lagi. Jangan lagi. Bulat muka.
วีวีโอ พูดเลยจิตอาสา
Ni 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 ni. ขยะขยะ
โอเค
เออ เนี่ยเราต้องเราต้องถามเพราะว่าเขามีของดีอะไรอ๋อนี่ตัวเล็กสุดหรือเปล่านี่
เล็กๆยังมี
นี่เหลนแล้วแหละเหลนนี่เขาเรียกอะไรภาษาไทย
เออ จูจู
ฮะ
เลนจูจู
หลานเลยจูจูเนี่ยหลาน
เออร้านร้านจูจูเลนจิเจ
เหลนนะ ถ้าลูกจีเจ๊
อ๋อลูกไง จูจู
จูจูหลานนะ
ร้าน Kalau saya takut tak janguk sama. Kau mahal sudah menuju ตรงไหน
อ่า
Buat
คือเนี่ยของพ่อลงนี่แกใส่เสื้อไม่ต้องรีดก็ได้เพราะว่าเพราะว่าพอใส่ปุ๊บมันจะ
ไม่ได้ เออใช่
มันจะตึงเลย <laughs> เหมือนเหมือนนี้ไม่ต้องรีดนะ คือเสื้อไม่ต้องรีดอะสบาย
เวเกน lama kan ni?
ใส่พยายาม
Apa dah? ขอให้มันน้ำใจกันแล้วกันดี